สวัสดีครับชาว Seven Knights 2 ทุกคนครับโกวันนี้กับผมbigYOUนะครับผม สวัสดีครับผมก็จะพาทุกคนผมมานะครับผม พูดถึงเกม Seven Knights 2 หน่อยแล้วกันนี่ก็ถือว่าเป็นการพูดรอบท้ายผมแล้วหลังจากนี้ผมก็น่าจะไม่ออกมาพูดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลยคือผมขอจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ คือสำหรับคนที่มาเล่นเกม Seven Knights เนี่ยหรือว่าเล่นมาก่อนผมหรือว่าเล่นมาหลังๆผมเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับว่า เกม Seven Knights หรือว่าเกม 7K 2แต่ว่าจะเป็นเกม 7K 1 ที่ปิดไป คือเกมค่าย Netmarble หรือเกมค่ายแย้เหลือนั่นเองแต่ว่าที่ทุกคนเรียกกัน ซึ่งเกมค่ายเนี่ยทุกคนรู้ด้วยแล้วครับว่ามันเป็นเกมค่ายไหนแล้วว่านิสัยยังไงรู้กันอยู่ ซึ่งผมเล่นภาคแรกมาก่อนแต่ภาคแรกก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมก็แอบเสียดายนะว่าทำไมมันไม่ทำเรื่องให้จบ มันจะได้ไม่ค้างคาเว้ยแต่ผมก็ต้องมารอภาค The Seven Knights อีกว่ามันจะเป็นอะไรยังไง มันจะมาแนวไหนอีกก็ต้องลุ้นอีกหลายรอบครับ เกมภาคเนี้ยเป็นภาคที่ผมแบบรู้สึกว่าเจ็บที่สุดแล้วเว้ย และก็เป็นค่าที่ผมแบบเติมไปเยอะมากๆครับผม เพื่อลุ้นสัตว์แดงบวกคือตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีสัตว์เทพเว้ยมีแค่สัตว์แดงบวกใครที่มีสัตว์แดงบวกอ่ะ มันเทพมาก แค่มีตัวหนึ่งก็โหดแล้วสามารถตีกันบ้านวอลได้แบบชิวๆเลย ยิ่งมี3ตัวขึ้นไปบอกเลยว่าโอ้โหบ้านแข็งแน่นอน อ่ะ คุณผู้ชม ผมกลับมาเนี่ย เอางี้อัปเดตรอบเนี่ยมันเหมือนเดิมใช่ไหม แก้บั๊กปกติแล้วใช่ไหมอันนี้ คอส คุณผู้ชมให้ผมเดานะ อันนี้ฟาร์มเหมือนเดิมใช่ไหม วันหนึ่งคุณฟาร์มแผนที่ ปุ๊บ แล้วคุณก็เอา อันนี้ไปแลกใช่ไหม ของรางวัลต่างๆแล้วก็รอ reset สัปดาห์หนึ่งอันไหนที่แลกไม่ได้ก็ไม่ต้องแลกแล้ว อันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมแล้วก็อันนี้เอาไปแลกที่กิจกรรม มันจะมีกิจกรรมต่างๆว่าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเอามาให้เราคราฟต่อ แบบนี้แล้วก็เอาไปแลกต่อผมเข้าใจถูก เพราะว่าผมเคย เห็นภาพนี้มาก่อนเนี่ยนะ กิจกรรมมันเหมือนเดิมครับผม มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ มันวนลูปแต่เรื่องซ้ำๆ สำหรับเกมค่ายนี้ แลกได้หน่อยแล้วกัน
Oh my, looks like you could use some new items. Come have a look around.
นี่แลกได้50เหรอ แลกเศษเทพได้แต่ช่างมันแล้วกัน ฟาร์มแผนที่กับเอามาแลกแบบนี้ก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง รอรีแล้วก็เอาทองไปเอาไปแลก หรือไม่ก็ตรงนี้จะมีกิจกรรมที่มาใหม่แล้วก็ให้คุณผู้ชมทำใช่ไหม เหมือนเดิมเลย costume guild ที่ ต้องทำ quest รายวันหรือว่าเคลียร์ dungeon รายวัน แล้วว่า costume ใหม่ๆมาก็จะมาให้เราทำแบบนี้หรือว่าเปลี่ยนกิจตรงนี้เป็นเช่นพวกเล่น tag team อะไรอย่างเงี้ยเราเล่น arena ครบ500ครั้งหรือ1,000ครั้งอย่างเงี้ย เหมือนเดิม <laughs> ผมเลิกเล่นไปเดือนนึงเนี่ยผมกลับมาเนี่ยเกมนี้ก็ยัง concept เดิมครับผมแจกเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ผู้ชมผมพูดตรงนะว่าเกมค่ายนี้เหมือนเขาฝืนตัวเองมากๆเลยอ่ะ คือเหมือนเขาฝืนตัวเองเกินไปครับผม มันต้องอะไรไงผมก็แบบไม่ได้สนใจแล้วผมว่ามันจะอัปเดตอะไรไงแต่ว่าผมมาเล่าให้ฟังว่าที่ผมมากลับมาสมัคร ID ใหม่เล่นเนี่ยมันเหมือนเดิมไหมภาพที่ผมเห็นกับภาพตอนก่อนที่ผมเล่น ภาพมันเหมือนเดิมเลยครับผมมันไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย ตรงนี้จะมีกิจกรรมอีกใช่ไหม
Oh my, looks like you could use some new items.
และ
Come have a look around.
ให้ไปเอาพวกกิจกรรมที่เราทำมา เอาเหรียญหน้าตาแบบนี้มาแลก พวกทรัพยากรที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเช่นอันนี้ อันเนี้ยอาจจะมีผลกับคนที่เล่นมานานแล้วนะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอันนี้แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับผม แต่ก็เอาเก็บไปได้ไม่ได้แย่อะไร ได้แค่30กล่อง ก็โอเค
Please visit us again.
แล้วก็มีอยู่หนึ่งนะครับผมยังไม่ลองนะคืออันนี้เว้ย คือ อันเนี้ย คือต่อให้ผมได้มานะคุณผู้ชมผมใช้ 3,000 รูบี้ซื้อไปปุ๊บ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะได้เว้ย อันนี้ถ้ามันเป็นใบสุ่ม คือเกมค่ายเนี้ย คริสต์มาสทั้งทีคือแค่นี้เหรอ ผมไม่จะรู้ ผมกด3อันแล้วมันเป็นอันสุ่มครับผม รองเท้า3อันเนี่ยมันสุ่มเอา มันบอกว่าสามารถรับไอเทมดังต่อไปนี้ได้1อย่างขึ้นไปตามอัตราที่กำหนด คือสุ่มนั่นแหละจบ เพื่อผมเปิดแค่ประมาณแบบ แค่เนี้ย41ใบไม่ได้ด้วยเวย คือเกมค่ายเนี่ยมันวัดดวงเกินเว้ย ก็แง่ดิคือมันวัดดวงมานานแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก มันวนลูปแต่เริ่มเดิมมันไม่มีการพัฒนาอะไรหรอก
Please visit us again.
คือมันเจาะจงแบบเฉพาะกลุ่มครับผมเกมค่ายเนี้ยมันแบบไม่ได้ เจาะการตลาดอยู่แล้วแบบขายระดับนู่นระดับนี้อ่ะ มันเจาะแค่กลุ่มบางกลุ่มคนที่แบบรักเกมนี้เท่านั้นถึงจะเล่นได้แต่สำหรับคนที่แบบเล่นแบบยังไง เล่นแบบทนเล่นไม่ไหวก็ควรจะพอในเกมนี้ อ่ะผมมาเล่าให้ฟังหน่อยกันนะว่า ทำไมผมถึง จริงๆก็ไม่อยากเล่าหรอกแต่ว่าเอาแค่คร่าวๆกันว่า เมื่อ2เดือนที่แล้วผมเคยออกทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับเกมค่ายนี้ว่ามันอัปเดตซ้ำๆซากแล้วว่าแบบผมช่วงหมดไฟตอนนั้นแหละผมแบบบ่นหนักมากเลยไงแต่ก็สุดท้ายผมก็ได้เลิกไปแล้วก็ขาย ID ทิ้ง ไปเลยและตอนนี้ผมก็ได้สมัคร ID ใหม่มาเล่นในฐานะผู้เล่นใหม่เท่านั้นผมไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องเก่งแล้วอะไรอย่างนี้ผมเป็นเพียงแค่ผู้เล่นใหม่ ที่ ทำคอนเทนต์แบบชิวๆคือซึ่งไม่ได้ผมถามว่าทำต่อไหมก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าจะเป็นการทำในฐานะอัปเดต patch เท่านั้น patch ไหนที่มันสำคัญก็ ทำแต่อันไหนที่มันแบบไม่มีประโยชน์ก็ผมก็ไม่ทำเพราะว่ามันอัปเดตเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมจะสังเกตได้ จากกิจที่มันเอาเข้ามาเล่น ฟาร์มแผนที่ กิจกรรมหน้าต่างตรงนี้ที่มันให้ทำ เป๊ะๆภาพเดิมๆที่ผมเห็น ประเด็นคือรอวันด้วยรอวันทำไมเพื่ออะไรครับผมอยากรู้ คือเขากล่าวว่าทำวันเดียวเสร็จแหละแต่ว่ามันกล่าวแบบทำ5วันเลย เลยจะเชื่อเกมแม่ง300 IQ จะจัด
Your fate.
คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่า เนี่ย มันเอาตัวละครจากภาคแรกเนี่ยมาหมดเลย ตั้งแต่แท้ มันเริ่มตั้งแต่ตอนตั้งแต่ที่ ดูดี้แล้ว ดูดี้ จนถึง คาร์รอน นี่แหละ มันขายออก แต่พอสกอตมาปุ๊บเงียบ โคเริ่มมีกระแส พีเน่ก็มีบ้าง เป็นตัวละครที่เรียกแบบเด็กเด็กน่ารักใสๆแต่ในเรื่องนี้คือแบบ แม่ง ไม่ไหววะ และเนบิลุสนี่คือใครไม่รู้เว้ย สาวกแห่งมฤตยู เป็นผู้กลุ่มแอนตี้หรือไงกันหรือผู้จูดาส ก็ไม่รู้ไอ้นี่มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันในเรื่องเลยสำหรับผมตั้งแต่ภาคแรกผมดูออกนะ ไอ้กลุ่มมฤตยูเนี่ย เป็นกลุ่มตัวละครการ์ดแดงเอางี้ดีกว่า น็อกซ์อันนี้แบบเริ่มมีคนคิดแล้ว ขายออกหน่อย วาเลียนนี่คือเฉยๆ พารานอสกับ โอฟิเลียก็พอได้แต่พารานอสนี่คือดีกว่าโอฟิเลียครับผม เพราะว่าตัวละครที่มาจากภาคแรกเนี่ยเขาจะขายได้ดีกว่าภาค2อันนี้ปกติ เช่นแฝดอย่างเงี้ยกรีดการ์ดกันมาก ผมบอกแล้วตัวไหนที่แบบมันมาจากภาคหนึ่งมันขายได้ ถ้ามาจากภาค2คือ ผม รับประกันเลยว่า ตัวที่จะมาต่อจากยอนฮีมันคืออะไรนะตัวผู้หญิงอ่ะ ชื่ออะไรว่าที่มัน ช่างมันแล้วกันแต่ว่าตัวสุดท้ายของเซิร์ฟเกาหลีคือ วาเนซ่า ถ้าวาเนซ่ามาเซิร์ฟเราแล้วแบบมันยังมี bug อยู่เนี่ยผมว่าอันนี้ใช่แล้วมันคือตัวต้องสาปของเกมนี้เลย ถามว่าเกมนี้อยู่ได้กี่ปีอันนี้ผมเดานะ เกมเปิดมา2ปีใช่ไหม ผมให้ขั้นต่ำ3ปี ไม่ก็4เท่านั้นเกมนี้อยู่ถึง5ปีไหมผมว่าไม่ถึง ถ้าดูจากกระแสตอนนี้นะ ถ้า dev เขาแบบจะไม่ใส่ใจผู้เล่นเนี่ยก็จะหวังเลยว่าจะดึงกระแสกลับมาได้แค่กระแสตอนนี้คือแบบมันก็แย่อยู่แล้วเว้ย ต่อให้ผู้เล่นใหม่มาเล่นก็จริงแต่อยู่ที่ว่าผู้เล่นใหม่นั้นเขามาเล่นยาวๆหรือเปล่าหรือว่าเล่นแบบแค่ ชิวๆแล้วว่าเล่นแค่แบบนิดๆหน่อยๆแล้วว่าเลิกไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันผมเองก็ ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรมากเลยเกี่ยวกับเกมค่ายนี้นะผมที่บอกคือ คุณผู้ชมเล่นได้ครับไม่ต้องดูผมก็ได้ ผมเจ็บมาพอแล้วครับผมสำหรับเกมค่ายนี้ก็ถือว่าวันนี้ ผมมาเล่าแค่นี้แล้วกัน จริงๆมันมีเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าถ้าผมเล่านานกว่านี้มันจะทำให้คุณผู้ชมรำคาญไงแล้วก็ ผมก็พูดแต่เรื่องเดิมๆนะแต่ก็ช่างมันแล้วกันโอเคผมน่าจะไปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า ได้ระบาย คือคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการที่เรานั้นจะระบายอะไรสักอย่างเนี่ยในใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ คือคุณผู้ชมเครียดมาจากเรื่องอะไรเนี่ยให้ระบายกับคนที่พร้อมที่จะรับฟังเว้ยมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณผู้ชมไประบายกับคนที่แบบไม่พร้อมรับฟังเนี่ยอันนี้จะมีปัญหาทันทีผมสังเกตแล้ว เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเองก็ไปแล้วครับผม BUZ บ๊ายบายเจอกันครับ